ไข่เจียวนั้นทำยังไง ต้องใส่อะไรลงไปถึงอร่อย ใส่หอมหัวใหญ่แครอทเพียงเล็กน้อย หอมสดซอยซอยแค่เนี้ยพอหรือยัง คะน้าผัดหมูจะต้องใส่อะไร ต้องผัดนานไหม ใส่อะไรก่อนหลัง เจียวกระเทียมก่อนใส่หมูถูกหรือยัง ผักใส่ทีหลัง ถูกยังช่วยบอกที เมนูวันนี้ไข่เจียวผู้น่าสงสารหมูอ้วนตกมันแต่งงานกับคณะโสภี ใส่ทุกอย่างเอ๊ะไม่อร่อยสักทีต้องรอวันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยชิมตอนต่อไป พอตายได้ยินก็ยิ้มน้อยๆที่มุมปากแล้วบอกไม่ยากพรุ่งนี้ลองทำใหม่ อยากให้อร่อยจะไปยากอะไรแค่เติมความตั้งใจ จะทำอะไรก็ดีทั้งนั้น